ปัดท่า คือเก่งแท้วะ ว้าย ขี้ดื้อขี้มึนมึนทึน ผู้สาวห้ามยังขี้ดื้อ เอา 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 เมืองนางสิเอารถไปส่งพ่อใหญ่ <laughs> เอารถมาเอาถ่านนะจ้า ซูม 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 ดูหน้าคนขับ